เอ้ยถ้าโตสิจับเฮาไปเอากาบหรือเส้นโง่คูมาดีกว่าเด้อ
กัปตันครับเรือของหนวดขาวเข้ามาเทียบท่าล่ะครับ
อ๋อหนวดขาวบ่ได้พ้อกันตั้งโดนเลยเนาะ
งำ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 
พวกเฮาเตรียมโตไว้เพราะว่าการต่อสู้นี่เฮ็ดได้แต่ตอนมีชีวิตเท่านั้น โตเฮาเองก็อาจจะอยู่ได้บ่โดนแล้วนี่อาจสิเป็นโอกาสสุดท้ายที่ได้พ้อมึงก็ได้เด้อหนวดขาว เอาละซุ่มสูเตรียมโตไว้เพราะว่ามันนั่นแลนมาแล้ว
<laughs> นี่มึงเตรียมตัวตาย คลื่นอสูรสัตว์เทียมเฮ้ยเอาไปกิน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเกียร์บันเลรีถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมามันจะยากเอาเด้อเดี๋ยวเฮาจัดการเอง
นี่มันกินสัตว์ไร
ว่าจังไดซามูไร <laughs> เทวาอาสัน
โอ้ย
<laughs>
ฮะ กูบ่ยอมอาจุย กูบ่ยอมดอกกูบ่ยอมดอกเตรียมตัวสตมึงฮะมันหนวดขาวจัง
โอ้นิวเกต เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยกูจะปิวแล้วเฮ้ย โคตรสุดยอดเลยว่ะ
<laughs>